ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ซื้อหุ้นกู้ Double A 1991 จำกัดมหาชน 300,000 บาทอายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ย 4.6% ต่อปี จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เปิดให้ผู้ลงทุนทั่วไปได้จองซื้อด้วยนะครับสำหรับหุ้นกู้ Double A นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดใจลงทุนนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท ดั๊บเบิ้ล เอ 1991 จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยให้สิทธิ์ผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ได้ก่อนครบกำหนดนะครับ หุ้นกู้ของบริษัท ดั๊บเบิ้ล เอ 1991 จำกัดมหาชนครั้งที่ 1/2568 ชุดที่ 1 เรามาดูกันชุดที่ 1 อายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ยนะครับ 4.6% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนไม่เกิน 2573 นะครับเสนอขายไม่เกิน 2 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 2,000 ล้านบาทและอีกชุดหนึ่งชุดที่ 2 อายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ย 5.1% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 นะครับ ให้เสนอ ผู้ออกหุ้นกู้นะครับสามารถไถ่ถอนก่อนครบกำหนดไถ่ถอนได้เสนอขายไม่เกิน 1 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,000 ล้านบาทชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้นั่นเอง เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับมูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาททั้ง 2 ชุดนั้นเสนอขายรวมไม่เกิน 3 ล้านหน่วยนะครับและมีมูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่เกิน 3,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ ผู้ออกหุ้นกู้ในการเสนอขายภายใต้วงเงินนะครับ 20,000 ล้านบาทนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้นะครับ BBB โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 นั่นเองนะครับผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้วันที่ 15 16 17 กรกฎาคม 2568 นั่นเองผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับซื้อหุ้นกู้ 300,000 บาทอายุ 5 ปีนะครับเงินต้น 300,000 เรามาดูกันนะครับเดือนที่ ให้อัตราดอกเบี้ยทุก 3 เดือน เดือนที่ 1 ถึง 3 เงินต้น 300,000 ดอกเบี้ย 4.6% จำนวนวัน 90 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,402 บาท 74 สตางค์ เดือนที่ 4 ถึง 6 นะครับจำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,440 บาท 55 สตางค์ เดือนที่ 7 ถึง 9 จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,478 บาท 36 สตางค์ เดือนที่ 10 ถึง 12 จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,478 บาท 36 สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ย 5 ปีนะครับ คือ 69,000 บาท ดอกเบี้ยเสียภาษี 15% นะครับ 69,000 บาท หัก 15% หัก 13,50 บาท เหลือ 58,650 บาท สรุปเงินต้น 300,000 บวกดอกเบี้ย 58,650 บาท เป็น 358,650 บาทนะครับ แล้วก็ภาษีที่ถูกหักไปสามารถไปยื่นขอได้ในปลายปีนะครับ ในแต่ละปีนะ อันนี้ผมสรุปรวมแล้วที่หักมานะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราจะต้อง ได้อัตราดอกเบี้ยเป็นปีๆไปนะครับ เป็น ทุกๆ 3 เดือนไป แล้วก็เดี๋ยวไปยื่นขอปลายปีในแต่ละปีเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ เดี๋ยวกลับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ของบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชนกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะผลัดเปลี่ยนตัวเลขตัวเงินนะครับ หรือชุดอายุของ ตัวหุ้นกู้นะครับ มาพูดคุยกันเราจะได้รู้นะว่าถ้าเราลงทุนเท่านี้เราจะได้นะครับ รับอัตราดอกเบี้ยนะครับต่อเดือนต่อ 3 เดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง